สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ 3 มีนาคมนะครับ 2568 นะครับ นี่คือตลาดสดเทศบาลโนนบุรี นะครับ หรือเรียกเข้าใจกันง่ายๆว่าตลาดสด อำเภอสหัสขันธ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ เอามื้อนี้เป็นตลาดเย็นนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งตลาดเย็น ตลาดเย็นอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ เดี๋ยวจะพาขามาเบิ่งทางที่นะครับ มาดูทางนี้ นะครับ มีอะไรบ้าง โอ้ มัน บักอือ
มันนึ่งมันดิบค่ะ
โอ้มันหนึ่งมันดิบ
จ้ะมันเดียวหนึ่งได้
อันนี้มันดิบเนาะ โอ้อันนี้คือสุกแล้ว
จ้า
20 บาทบ่ครับ
จ้า
โอ้บ่แพงเด้อ
ไม่แพงค่ะ
ตลาดสด
สหัส
โนนบุรีนะฮะหรือ
ส ขันจ้ะนนทบุรี
ตลาดสด อำเภอสหัสขันธ์ยังบ่แรง แม่ค้าสิหนึ่งมันไว้ถาพี่น้อง สุกแล้วก็มี20 บาทนะครับ หรือจะเป็น
เขากำเขาเขียบ
ไอ้ ดิบๆก็ได้ข้าวกำข้าวเขียบบักอือ บักอือบักอีมีหมด เอานี่เป็นแผ่นแม่นหยังนี่
บักเขาเขียบค่ะ
โอ้บักข้าวเขียบเฮ็ดเอาเองบ่ครับ
บอค่ะรับมาจากสารคาม
โอ้รับมา
เราเฮ็ดโอท็อปที่สารคาม
ซุมื้อเนาะ
จ้า
ทุกวัน ไม่ได้ขาดมีหมด
เอาอะไรจ้า อย่าเลี้ยวกลับนะ
เอาอะไรครับ
ตรงมานี้
ตามาสามล้อ ตาจะได้หยังมาเอาเด้อ <laughs> โอ้เราสิเลี้ยวกลับมาเอาผักเฮานี่บ่
หมู่บ้านแล้วสิเลี้ยวกลับมาไง ไม่ตามหมู่บ้านนี่แล้วเลี้ยวไปได้รถใหญ่บัดมาบ่าหมู่บ้าน รถเราขาบ่แข็งแรงเราขาบ่ดี
บักน้ำเนาะบักน้ำบักหยังมีหมดอยู่นี่เนาะ แตงก็20 บาทถือตัวสั่นตลาดเฮามี25 บาท
พริกบักเขือ
พริกเขือเกลือปลาร้า
นี่ก็ปลาสุกทงแห้งแพ็คละ 100
ปลาเขื่อนลำปาวปลาสบทง
อ่ะ ปลาสุกทง
ปลาสะทง
สบทง
สบทง แม่ค้าเงินล้านก็อยู่คือเก่าอยู่
จ้าค่ะคือเงินล้านค่ะข้าวจีโบราณค่ะ
<laughs> ข้าวจีโบราณ
มันเขียบมาแบบ
โอ้ยบักแข้งมีเหมือนเด้อเนี่ยเด้อ นี่นะครับมีฮอดหม่ำบัดนี้
ใส่กรอกมัมค่ะ
หม่ำไส้กรอกอำเภอสหัสขันธ์ เฮ็ดเองครับ แซ่บบ่ครับบ่
แซ่บค่ะ
นะครับผู้มาซื้อว่าแซ่บแซ่บ
จ้า
รับประกันความแซ่บให้เลย10 บาทเนาะ10 บาท โอ้ยังสิมาเบิ่งอยู่ดอกนี่ยามสิออกไปเด้อนี่เด้อ
ซื้อน้ำแน่จ่ายอย่ามาเบิ่งค่ะ
เอา คำว่ามาเบิ่งคือซื้อเด้
ซื้อนั่นแหละ
นั่นล่ะบัด
บัตรออกมาซื้อน้ำแน่นะจ้าบัน
บัดยามสิออกไป ยังจะซื้อดิ
ว่ามาเบิ่งได้ค่ะเบิ่งแล้วก็ซื้อนะจ้า
เดี๋ยวนี้เบิ่งนำซะก่อนเดี๋ยวนี้
จ้า
เบิ่งฮอดแม่ค้า <laughs> เบิ่ง
ยูทูบ
เบิ่ง
คือแต่ถ้า
โอ้ยสับอยู่
มันตามใบเหรอเนาะจ้า
คนสมบูรณ์เนาะ
แมน
50 กว่าขึ้นมันก็
แม่ค้าสาสคัญสมบูรณ์
สับสับ เอาผมไปทายผู้ไทยดูสับเพิง สวยสวย สวยแบบธรรมชาติแบบตามวัย
ตามใบ
นี่
แต่มันงามคือสาวเก่า
<laughs> ผู้นั้นว่าอือลืดอาดลาด <laughs>
คือที่ว่า เป็นว่า
นี่แล้วผู้กีมันก็กีนี่
เจ้าอื่นเงินแต่ถ้า
ผู้กี่โบราณค่ะ
มือเดียวสามอันเลย
ตอกกี้นี่ก็2,000 ปีแล้วเนี่ย
โอ้ยบ่ฮอดเราครับ <laughs> โอ้ยเราได้เราประสบความสำเร็จล่ะ
สองมือ5,000วิวเนาะ 5,000 ล้านเนาะ อ๋อ
เฮาก็
2 วัน 5,000 ล้านวิวไหม
เฮา เออเฮาก็อยู่อั่น อยู่เหงาอยู่เพิ่นอยู่ปลายแล้ว
โหจะดังบักทะลุโลกเลยว่ะ
เออ
ที่นี่ไปซื้อสอยหมู่บ้านก่อนก็ไปซื้อแหวนมันเส้นใหญ่ๆเออพญากระทะต้องซอยมันซื้อแหวน
เอา พ่อใหญ่กระทะน่ะบ่ ผมเคยเบิ่งเราผมได้ยินคนถามว่าเป็นหยังจังโยนกระทะ <laughs> เป็นคอนเทนต์แล้วว่ะ
ดังบักคักเลยแล้ว
มันดังบักคะ
ดังฮอดประเทศญี่ปุ่นมีแต่ผู้อยากเชิญโตจนว่าละว่าบ่อยากให้ไปไสมาไส
จี้จังซี่ก็นั่นบ่ไข่เฮา
ค่ะ
เอามาโห้ยเลยลงจุ่ม
ลงจุ่มค่ะ
โอ้ลงจุ่มเลย
ที่ให้เหนียวเหนียวก็ลงจุ่ม
ลงจุ่มเลย เป็นข้าวจี่โบราณ
ดีจ้าโบราณ
บ่คือผู้ใด
ค่ะ
มีผู้เดียวเท่านั้น
จ้า
ไม้นี่ให้ไปเลยบ่หรือเอาคืน
หายไปเลยค่ะ
<laughs> ไม้นี่ให้ไปเลยอยู่เนาะ
จ้า
มันคืองามแต่ไม้ไปเอามาแต่ไส
โอ้ยเฮ็ดเอากลางค่ำกลางคืนก็บ่ได้นอนนะคะเฮ็ดไม้ปั้นข้าวจี่
บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นแพงบัดโธ่บ่
ซื้อ10 บาทได้ทั้งไม้ได้ทั้งไข่ได้ทั้งข้าวได้ค่ะ
โอ้ยได้แถมไปเลย ปั้นข้าวจี่ เอา คุยกับแม่ค้าสารขันเด้อครับเด้อนี่เอานี่นี่นี่ นี่แม่ค้านี่มีหมดพุ่นล่ะตั้งแต่มันแก้ว มีหมดยังสิมาเบิ่ง ยังสิมาเบิ่ง <laughs> โอ้ยเป็นตาแซ่บเด้หม่ำเราก็ได้พุ่นน่ะ
มันก็แซ่บ
ขอบคุณเด้อแม่ค้าเด้อ สวยตามวัยบ่ครับ เราว่าอื่นๆอันหาดบ่แม่น <laughs> สวยไปตามวัยนะครับเอาข้าวจี่เงินล้านเด้อปั้นละ10 บาทเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ค้าทั้งสอง โอ้
ต้มนึ่งยังไงอีกจ้ะ
ปลาปลาปลา
ย่างนึ่งต้มนึ่ง
ปลาคือตัวใหญ่แท้120กิโลเท่าไหร่ล่ะซื้อนำเพิ่น
ไอ้ต้มนึ่งหนึ่งนึ่งนะครับเด้อ
เอาตัวเดียวสั่งได้สองอันบ่ครับ ตัวเดียวสั่งได้สองต้มน้ำหนึ่งน้ำ ปลาปลาแม่ค้าสดสด สดก็มีเอือบก็มี60ตามราคาเด้อ60หรือ90 90โอ้ย90เนาะบ่แม่น60เลขกลับหลังตัว แม่ค้ากำลังไปคั่วปลาอยู่พุ่น ขายดี
ขายดี
ขายดีเลย ปลาเขื่อนลำปาวอยากกินมาตลาดสหัสขันธ์ อย่าไปตลาดอื่น นั่นแม่นบ่แม่ค้า กันจะกินปลามาตลาดสหัสขันธ์ มีหมดปลาแดกปลาร้าปลาทิโท เออ เอาพูดแล้วกำลังฟักปลาอยู่ เพิ่นสั่งตัวเดียวเฮ็ดได้สองอันทั้งต้มทั้งนึ่ง อยากได้จังไดสั่งแม่ค้า สั่งได้คือก๋วยเตี๋ยวเนี่ย สั่งได้คืออาหารตามสั่งนี่เนาะ90 บาทบ่ตัวหนึงน่ะ
แม่นค่ะโลนึงค่ะ
ผมอ่านกลับหลังเลยว่ามัน09เอา โลหนึ่งนะครับ90 บาทปลานิ่น ใส่เกลือแล้วบ่ โอ้เอือบแล้วเอาเมื่อหนึ่งได้เลย
อย่างนี้จ้า
เอามาขายเด้อปลาแก้วเพิ่นเนี่ย
แม่ค่ะอย่าบ่แซ่บบ่แม่นคนป่วยแล้วจ้า
เอาบ่ครับบ่ คันแม่ค้าเอือบบ่แซ่บนี่ แม่นผู้ซื้อบ่สบายบ่ โอ้แสดงว่าแม่ค้านี่เอือบแซ่บเด้อซั่นเนาะ
ผู้ใดกินบ่แซ่บก็ป่วยล่ะค่ะ ค่ะ
ขายดีเป็นไห้แม่นเบิดตัวเฮาผาเกิกมื้อนี้
แม่นค่ะ
ผากะแม่น
มาเด้อจ้าเด้อมาอุดหนุนเด้อ
มาอุดหนุนเด้อ
อันเมืองอันสาสถานนี่เป็นเมืองท่องเที่ยวเด้อค่ะเด้อ
มีหยังแหน่ที่เที่ยวบอกกันนะว่าเมืองท่องเที่ยวเฮาเนี่ย
หลายหม่องเด้สะพานเทพสุดา
สะพานเทพสุดา
แล้วก็ไอ้วัดหยังก็ภูขาว
วัดภูข้าว
วัดไอ้อะไรนี่
พุทธาวาส
จ้า
ผู้กุมเขาพิพิธภัณฑ์
จ้าหลายหม่อง แม่นค่ะ
หาดอกเกดแม่นบ่
แม่นค่ะ
สวนสะออน
อันนี้ตลาดต้มส้มเหรอ
<laughs>
ตลาดต้องส้มต้องซื้อค่ะ
อันนี้
ส้มอย่างเดียวก็ได้
เอามาขายบ่แม่นเอามาให้เบิ่ง
แม่นจ้า
ยินบ่แม่ค้า แม่ค้าปลา เอามาขายบ่แม่นเอามาให้เบิ่ง
ตลาดต้องซื้อ
<laughs> ตลาดต้องซื้อ บ่แม่นตลาดต้องส้ม นี่แล้วผู้ซื้อนี่เอาสองอย่างเลยทั้งต้มทั้งหนึ่ง ในตัวเดียวกันได้ครับแม่ค้าเฮ็ดได้หมด สั่งได้คือก๋วยเตี๋ยว
ก็ต้มให้ค่ะคั่วให้ได้หมด
โอ้คือบ่ ต้มให้ก็ต้มได้สั่งมาเด้อ แม่ค้าใจดี สั่งได้คือก๋วยเตี๋ยว สั่งได้คือข้าวมันไก่นี่เนาะ เอาขายดีได้อแม่ค้าเด้อ
ค่ะ
แม่ค้าธนาคารมีหมดเด้อครับเด้อบักพริกพริกสวน ดอกแค่บักเขือเทศ
นี่ตาผักสวนเหรอคะ
ตะไคร้ ข่า
สดจากสวนเลย
โหระเพรา มีหมด
ก็ขายแต่ปลาด้วยจ้าขายทั้งผักด้วยจ้า
อย่า ฮะ บ่ขายแต่ปลา เอามาขายนะครับไม่ใช่เอามาให้ดู <laughs> ไม่ใช่เอามาให้ถ่าย
ปลูกเองขายเองค่ะ
<laughs> ปลูกเองขายเอง นักเลงนำบ่
นักเลงพ่อบ่
<laughs> นักเลงพอ เอา แม่ค้าปลางามตามไว้เด้อบ่แม่นอือลืออาดลาด <laughs> เราว่าอือลืออาดลาดเราว่าขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อโอ้ยขายดี ใจดีแม่ค้าธนาคารนี่เอาผมคุยเล่นไปสิแหละครับ โอ้ยขอบคุณหลายๆ ผักเผือก ตะไคร้ คุณยายนี่ขายแต่ผักเนาะ บ่ได้ขายปลานำเนาะ แต่ว่าผักมีหมดบักเขือเกลือพริกเขือเกลือปลาร้า พริกสวน พริกสวนมีหดขวนมีหยังสดๆ กะเพรากะเพรา บักเขือบักเขือ <laughs> สายินบ่แม่ค้าปลา สะขันสหสขันเฮาปลูกเก่งเนี่ย บักเขือบักเขือก็มี นะครับบักเขือ โอ้บักเขือสีม่วงขึ้นหน่วยใหญ่ดีนะคุณยาย ว้าเนี่ย ของแท้อยู่บ่นี่ บักเขือนี่แม่ ของแท้อยู่เนาะ โอ้ บักเขือของแท้ได้สีม่วง ผมเห็นเขาห้อยอยู่แบบมัน เอาปูนพลาสเตอร์หรือปูนหยังเฮ็ดเอาได้ไหม อันนี้ของแท้ได้ครับเด้อของคุณยายนี่ คู่นี่เท่าไหร่ล่ะคุณยาย โอ้ย20 บาท ไปเป็นคู่คือเกิบ <laughs> ของคุณยายเด้อ ไปเป็นคู่คือเกิบด้วยเด้อ เพราะเราเกิดมาคู่กัน ยินว่าพ่อค้าขายหมู
ไก่ค่ะ
ไก่วะ สองหน่วยได้นั่นคู่กันเลย <laughs> มันจะไปคู่กันแน่นอนนะเนาะ โอ้บักเขือคุณยาย เออยังสิมาเลาะเบิ่งนึงคุณยายอยู่ยังสิเมื่อเด้อคุณยายมาซอยอยู่เด้อ มาซอยอยู่เด้อแต่ว่า ฮะ
ผมก็ติดตามอยู่เห็นจะไปท้ายสายนั่นสายนี้
แมนอันนั้นเป็นตะล่อนทั่วเด้
รถทัวร์
อันนี้ตะล่อนตลาด
รถตลาด
มันมีหลายหลายอันหลายช่อง
เห็นนั่นเรื่อย อันนี้ก็ใกล้ครับผม
ของเฮาไก่เนาะ
ครับผม
ไก่เกย <laughs> ได้หมด
ได้เบิดครับ
ตั้งแต่เท่าถึง
ทุกส่วนครับ
ทุกส่วนเลยอยากได้แบบไหนสั่งพ่อค้าได้ โค้งก็ได้
ผมก็มี
เท่าก็ได้
ตีนครับ
เออตีนบ่ <laughs> โอ้ ผมย่านบ่สุภาพผมเอิ้นเท่า โอ้ย พวกเอิกก็ได้ น่องก็ได้ ปีกก็ได้
เลือดก็มี
เลือดก็มี อยากได้ให้มาตลาดสาธขัน
การบ้านเราเลยครับ
มาหาพ่อค้าไก่ อยากได้หยังมานี่ สั่งได้ปานก๋วยเตี๋ยวคือเพิ่นบ่
คือกันครับ
คือกัน
สั่งได้ปาน
สั่งได้ปานข้าวมันไก่กับก๋วยเตี๋ยว <laughs> เอาขายดีแล้วพ่อค้าเด้อ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆ อันนี้เที่ยวอันนี้ อีกตลาดเป็นนครตะลอนตลาดเด้ตลาดอย่างเดียวเลย เอามอเตอร์ไซค์ผู้ใดคือ บรรทุกหลายแต่ห้องผู้ใดสันนี่ โอ้มาซื้อไก่ พ่อค้ามาซื้อไก่มอเตอร์ไซค์ซื้อไก่ หวัดดีครับ คือเป็นตาแซ่บเลยครับ ปาดบักไงนี่
ปอเปี๊ยะเวียดนามจ้า
กระทะเท่าใดแล้วบักใหญ่นี่
950จ้า
โอ้ โอ้มันใหญ่เนาะ ปาดโธ่ <laughs> มื้ออื่น นี่นะครับนี่เขาเอิ้นปอเปี๊ยะบ่
ปอเปี๊ยะ
คุณแม่ ปอเปี๊ยะเนาะแม่ค้าเนาะ ปอเปี๊ยะยวนหรือปอเปี๊ยะเวียดนามของนอกตัวสั่นเนี่ย
เวียดนามกับยวนอันเดียวกันจ้ะ
ของนอกบ่ มาแต่นอกตัวนั่น ผู้ขายว่าภาษาเวียดนามได้บ่
บ่ได้จ้ะ
เอาจักหน่อยแน่ <laughs> เว้าได้ทีเดียวเด้ แต่ว่ารอบสองมันสิบ่คือเก่า
บ่คือเก่าจ้ะ
<laughs> ได้ยินแต่เขาเว้าโดยดังหยังบุนี่เวียดนามเนาะเอาของเวียดนามเด้อเฮ็ดในไทยเนาะ
อังเกอปอเปียะยวน
แต่ว่าเป็น โอ้ปอเปียยวนแต่ว่าทำในไทย ใช้สูตรของยวน
จ้ะ
แซ่บ มีหมดแถมแจ่วแถมผักให้พร้อม50 บาท
จ้ะ
หรือ50 บาท <laughs> เอา
จ้ะ
ขายดีได้ไหมครับขายทุกมื้อบ่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขายทุกมื้อค่ะ
บ่เคยขาดจักเทื่อแม่นบ่
ขายทุกวัน
ทุกวัน
จ้ะ
แต่กินมาทุกมื้อเลย
ค่ะ
ไม่เคยขาด
ขายทุกค่ะ
บ่มีวันปิดราชการ <laughs> เอาปอเปี๊ยะยวนนะครับเฮ้ยแม่นหยังเกาะถืออยู่บ่
ปอเปี๊ยะเวียดนาม
โอ้ปอเปี๊ยะเวียดนามยวนกับเวียดนามมันเดียวกัน
ค่ะอันเดียวกัน
เอา มาทุกมื้อนะครับบ่เคยขาดบ่เคยปิดราชการ <laughs> เอาขอบคุณหลายๆแม่ค้าเด้อขอบคุณครับ ผมรอมาเบิ่งทางที่กันนะ โอ้ปอเปี๊ยะกับติ๊บข้าวเดียวกันบ่ครับ ลูกชายบ่นั่นบ่ ติ๊บข้าวมันใหญ่ครับเดี๋ยวนี้แม่ พ่อค้าน้อยติ๊บข้าวหลง โอ้ เอาหน้าคือเวียดนามเด้อ <laughs> พ่อค้าน้อยคือหน้าเวียดนามเด้อ เอา โอ้เป็นลูกครึ่งบ่ โอ้ลูกครึ่งเวียดนามปอเปี๊ยะแหนมคลุก เอามาได้เด้อครับเด้อตลาดอำเภอสหัสขันธ์ ทุกวันครับอยากกินมาเลยครับบ่ได้ปิดบ่ได้หยังเด้อมาทุกมื้อจะเห็น หวัดดีหลากำลังปิ้งหยังล่ะลูก ปิ้งเนื้อ ลูกสาวบ่เนี่ย โอ้ใช่เลยหวัดดีครับมอใดแล้ว มหนึ่ง มหนึ่งมต้นนะครับเอาปิ้งละ10 บาทเนาะ เริ่มต้นที่10 บาทบ่ โอ้5 บาท5 บาทเอา โอ้ยลืมอ่านไป5 บาทเท่านั้นโอ้ปิ้ง โอ้ปิ้งมันฮ้อนเด้อเป็นตาแซ่บ ทั้งหลังกับปิ้งคือกันบ่ โอ้สองคนช่วยเหลือกันนะครับลูกเป็นคนขายนะครับเด้อ คุณแม่ผู้ปิ้งคุณพ่อผู้ปิ้งนะครับลูกสาวขาย เอาตลาดสหัสขันธ์นะครับทุกวันหมูปิ้งสุโขทัยโอมาตะไก่ตัวสันเนาะ ไม้ละ5 บาท10 บาทครับขายดีครับ ขายดี ขายดีอยู่แล้ว เอา เอาเพิ่นเก็บไปใส่นี่ เอาอันนี้ย่านกล้องบ่ครับคือไปแล้ว บ่ ย่านกล้องบ่คือไปแล้วคือจั่งใด <laughs> โอ้ย้ายหม่อง ย้ายที่ ย้ายที่ ย้ายที่ออกมานอก โอ้ย้ายที่ย้าย โอ้ ใส่ โอ้ อันนี้คือการย้ายที่นะครับ ใช้คนอย่างน้อย2 คนขึ้นไป <laughs> กำลังย้ายที่ ผมนึกว่ามันย่านกล้องผมที่สนอง ขอบคุณหลายหลายเด้อขายดีเด้อสุโขทัยม.1ขายดีล่ะ โอ้เป็นขนมย้ายออกบนข้างล่างนะครับ ขนมตัวนึง ขนมขนมอ๋อขนมเนี่ยเอา เนื้อหมูเนื้องัวได้ทางครับพี่ โลเท่าไหร่นอกของเฮานี่ โอ้ร้อยโอ้140 150 <laughs> โอ้ โอ้ หน้าตาผู้ซื้อหรือหน้าตาผู้ขาย <laughs> ผู้ขาย ขายตามหน้าตานะครับ ถ้าหน้าตาดีก็แพงมาหน่อย <laughs> คนหน้าตาดีมาซื้อนี่ลดให้หรือว่าดึงซื้อตัวสั่น เอาแพงกว่าเขา <laughs> โอ้ เอาอันนี้เนื้อหมูนะครับ140 บาท ขายตามใบหน้าผู้ขายเด้อ ผู้ขายหน้าตาดีก็ขายราคาดี เอา ขายดีเด้อพ่อค้าเด้อ เอาขายดีก็แม่ค้าบ่ครับนี่ เอาบ่ผมว่า
คือการมาใช้หนี้ค่ะ
<laughs> ผมบ่ทายหรอกสัน มาใช้หนี้ อันนี้ก็เนื้อวัวสดไส้กรอกโอ้ กำลังเฮ็ดส้มบ่คุณยาย อ๋อปั้นส้มบ่ผมถ่ายจักหน่อยนะเด้อ กำลังเฮ็ดส้มบ่ โอ้ส้มเป็นก้อนเป็นก้อนห่อใส่ใบตองเนาะ ของเฮากิโลเท่าไหร่ล่ะครับ เนื้องัว โอ้180บ่แพงเอา ต่ำกว่า200บ่ เอาคือถูกจ้ะ โอ้280ผมนึกว่า180 280นะครับเป็นเนื้อวัวนะครับ เนื้อวัวกำลังเฮ็ดส้มอยู่เด้อครับคุณยายพุ่นเด้อ ถ่ายเอาจักหน่อยก่อนผู้เฮ็ดส้มแซ่บ เอา อันนี้เป็นเนื้อหมูครับเขียงหมูคือกันนี่เด้อ ของเฮาขายจังไดครับกิโลเท่าใด นั่นกำลังขายครับ กำลังขายอยู่ กิโลเท่าไหร่ละแม่ค้า โอ้ 150 เขียงหมูผู้นั้นเพิ่นขายตามใบหน้าเพิ่นแล้วว่าผู้นั้น <laughs> กันผู้ซื้อหน้าตาดีก็แพงเพิ่นว่าเอา ของเฮาเนี่ยขาย 150 เนาะ เอาเนื้อหมูเนื้อหยังสันมีหมดเด้อ เอามาหาแม่ค้าเพิ่นครับ ขอบคุณหลายเด้อแม่ค้า ขายดีเด้อบัด เอาแม่นหยังทางที่คือลุ่มกันขายดีครับเดี๋ยวนี้ เข้าแถวว่าแม่นเคารพธงชาติจ้ะ ขายดีเป็นให้ตัวสั่น โอ้
นวดดี สีนวดดี
เอาบ่ครับบ่ <laughs> เอามากับลูกกับหลานบ่ขึ้นหลายแท้ เอาขายดีได้เป็นลูกชิ้นทอดบ่ ลูกชิ้นทอด มีหยังทอดบ่ มีเหมือนไก่ทอดก็มีเด้อ เอา เบิ่งอ่านป้ายก่อน เพ็ญไก่ทอดโนนบุรี โนนบุรีคืออำเภอสหัสขันธ์นะครับ ลูกชิ้นทอดใหม่ น้ำมันใหม่ทุกวันครับ โทรศัพท์ก็มีครับ 0933381849 แจกเบอร์โทรศัพท์หมายความว่าส่งฮอดบ้านบ่จังได๋ โอ้ ส่งก็ส่งบ่ครับ ส่งให้ด้วยนะครับ โอ้ คือใจดีไปค่ะเนาะ โอ้ อ้อมแอม <laughs> ส่งอ้อมแอมนะครับ ลูกสาวอยู่ ม.ใดแล้วเนี่ย ป.5 บ่ เอา โตขึ้นจะสวย ตัวหน้าตาดี หน้าตาดีเหมือนคุณแม่นั่นนะเนาะ คุณพ่อบ่ปากเลยทั้งหลัง <laughs> กำลังยากอยู่ ลูกชายบ่ครับนี่ โอ้ ขยันขันแข็งเด้อ มาซอยกันหมดครอบครัว ขายดีเลยครับนี่เด้อ แซ่บก็แซ่บเบิ่ง เอา อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ตลาดนี่ พี่น้องมาบ่ผิดหวังเด้อ เอา ผมถ่ายมาได้พุ่นละ ถืกดี ขอบคุณหลายๆ นะแม่ค้าเด้อ ขายดีครับ ขายดี เมื่อกี้ได้เข้าแถวซื้อได้อยู่นี่ <laughs> ได้หยังได้เลยมากินไทเฮา โอ้ หิ้วไหวบ่ครับ ขึ้นหลายเด้อ เอา หลายขนาดเนาะ